กุญแจของเขาทุกคนก็จะเป็นกุญแจนะคะ Smart Keyless นะคะ จอของเขานะคะเป็นจอทัชสกรีนนะคะ ปิดเสียงนิดนึง โอเค อ่ะมาพร้อมกับสเกิร์ตรอบคันนะคะ เป็นสเกิร์ต Drive หกสิบแปด นะคะ คันนี้นะคะเป็นเบาะหนังนะคะ เบาะหนังดำด้ายแดงนะคะ เป็นลายเดียวกันชุดเดียวกันแบบนี้เลยนะจ๊ะ ด้านหลังของเขานะคันนี้นะคะ เนื่องจากสเกิร์ตนะคะ รอบคันนะคะ มีปลายท่อให้ด้วยนะ ตรงนี้นะคะ ปลายท่อที่สเกิร์ตเท่ๆทุกคนนะคะ มีเซ็นเซอร์หลังนะคะ พร้อมปลายท่อนะคะ ใช้งานได้จริงก็จะเป็นท่อไทเทแบบนี้เลย ได้คันนี้ไปเพราะว่าคุ้มมาก ๆ เลยนะคะ คันนี้เป็น Toyota Yaris ATIV S นะคะ เป็นรถปี สองพันสิบเก้า สวยฉ่ำทุกจุดนะคะ สีเทาดำสปอร์ตไม่เหมือนใครนะจ๊ะ เดี๋ยวไปดูกันทุกจุดเลยนะ ใครเข้ามาแล้วนะคะ อย่าลืมกด subscribe กดไลค์ กดแชร์ กดกระดิ่งกิ้งๆ ให้พลอยด้วยนะคะ หรือใครอยากดูคันไหนเพิ่มเติมนะจ๊ะ อยากได้คันไหนในใจคอมเมนต์บอกได้นะคะ เราพร้อมให้บริการและการดูแลตรงนี้เลยนะคะ มาดูกันนะคะสำหรับ Yaris ATIV S นะคะ เป็นเครื่อง พันสองร้อย ซีซี นะคะ คันนี้เป็นสีเทาดำ กระจังหน้าดีไซน์เท่ๆแบบนี้นะคะ ไฟหน้าเป็นไฟโปรเจคเตอร์ ด้านล่างมีไฟตัดหมอกด้วยนะคะ คันนี้มาพร้อมกับสเกิร์ตรอบคันนะคะ เป็นสเกิร์ต Drive หกสิบแปด นะคะ นี่เลยนะคะ รอบคันสวยๆเลยนะจ๊ะ คันนี้ค่ะเราลงยางใหม่ดันลอปนะคะ พร้อมล้อเดิมนะคะล้ออัลลอยนะคะ เป็นล้อเดิมศูนย์โตโยต้าเลยนะคะ ด้านข้างของคันนี้ค่ะ เป็นกระจกปรับไฟฟ้านะคะ เดินลายเส้นแบบดำแดงแบบนี้นะคะ เพิ่มความสปอร์ตให้ตัวรถตามสไตล์ของ Yaris ATIV S เลยนะคะ คันนี้ด้านข้างค่ะ ก็จะมีไฟนะคะ ไฟเลี้ยวในตัวแบบนี้ให้ด้วยนะคะ มือจับค่ะเป็นโครเมียมนะคะ ด้านบนนะคะมีครีบฉลามให้ด้วยนะทุกคนนะคะ ด้านหลังของเขานะคันนี้นะคะ เนื่องจากสเกิร์ตนะคะ รอบคันนะคะ มีปลายท่อให้ด้วยนะ ตรงนี้นะคะ ปลายท่อที่สเกิร์ตเท่ๆทุกคนนะคะ มีเซ็นเซอร์หลังนะคะ พร้อมปลายท่อนะคะ ใช้งานได้จริงก็จะเป็นท่อไทเทแบบนี้เลยนะจ๊ะพกกุญแจนะคะ ไว้ใกล้ๆตัวแบบนี้นะคะ สามารถเปิดท้ายได้ง่ายๆนะ มาดูห้องสัมภาระกันก่อนเลยแล้วกันนะคะ ห้องสัมภาระนะคะของคันนี้นะคะ ก็จะมีถาดรองยางนะคะของ Yaris ATIV S ตรงรุ่นเลยนะจ๊ะ นี่นะคะสำหรับรถนะคะ เครื่องพันสองแบบนี้ทุกคนนะคะ เป็นสี่ประตูนะคะ ก็จะมีอุปกรณ์ เอส โอ เอส นะคะยางอะไหล่ใส่ไว้ให้ด้านล่างแล้วนะจ๊ะ โอเค ไปสตาร์ทรถดูกันว่าคันนี้นะคะ ภายในนั้นจะทำให้ตกหลุมรักได้ขนาดไหนนะคะ ตามพลอยมาค่ะ โอเคนะคะ ปลดล็อกก่อน มาจ้านะคะ กุญแจของเขาทุกคนก็จะเป็นกุญแจนะคะ Smart Keyless นะคะ จิ๋วนะคะ แต่แจ๋วมากๆ คันนี้นะคะ ก็สามารถเปิดประตูหลังได้นะคะ ประตูท้ายนะคะ ต้องพูดอย่างนี้นะคะ แล้วก็ตัวล็อกนะคะ เพียงแค่พกกุญแจไว้นะคะ ก็สามารถ start รถได้นะคะ เพียงใช้คู่กับปุ่มกุญแจ start stop นะคะ engine ตรงนี้นั่นเองนะคะป่ะเดี๋ยวขึ้นรถกันค่ะ โอเคนะคะ กุญแจก็สามารถวางตรงนี้ได้ นะคะ มาจ้านะคะ กดปุ่ม Push Start ได้เลยทุกคนปรับเบาะกันนะคะ โอเคนะคะ มาดูกัน โอเคนะคะป่ะนะคะสำหรับคันนี้นะคะ ก็จะเป็นแอร์ดิจิตอลด้วยนะ เข้ามาแบบว่าขอปรับนะคะ แอร์กันเลยทีเดียวนะจ๊ะ อากาศภายนอกร้อนมากทุกคนนะคะ ถ้าได้ขึ้นรถมาแล้วรถเราแบบมีแอร์เย็นฉ่ำนะคะ ใช้งานง่ายสบายๆ รองรับทุกการใช้งานเพราะว่าแบบ ถือว่า นะ แค่นี้ก็มีความสุขแล้วทุกคนว่าไหม ร้อนจริงๆเนาะข้างนอกนะคะอ่ะเลิกบ่นได้แล้วนะคะ กลับมารีวิวรถต่อนะคะ คันนี้พวงมาลัยของเขาค่ะ เป็นพวงมาลัย multifunction นะคะ รับสายวางสาย speaker นะคะ นี่นะคะ แล้วก็ไมล์ของเขานะคะ เป็นรถไมล์น้อยวิ่งไปแค่ เจ็ดหมื่น โลนะคะ จอของเขานะคะเป็นจอ touch screen นะคะ ปิดเสียงนิดนึง โอเค อ่ะนะคะ เดี๋ยวพอจะปิดเสียงให้นะ นี่เบาเสียงนิดนึง นี่เลยนะจ๊ะ ก็จะมีเพลงเปิดอยู่นะคะ เราต้องหลบลิขสิทธิ์นิดนึงนะ โอเคนะคะ จอ touch screen นะคะ แล้วก็รองรับ เอฟ เอ็ม เอ เอ็ม วิทยุ iPod แผ่นดิสทุกอย่างให้หมดเลยนะคะ นี่เลยทุกคน น่าเล่นมากนะคะ ถัดมาด้านล่างนะคะ แอร์ก็สามารถปรับแบบดิจิตอลได้นะคะ ปรับแรงลมนะคะ ขึ้นไปได้เลยนะคะ แล้วก็อุณหภูมินะคะ ตรงนี้ได้หมดเลยนะจ๊ะ ที่วางแก้วมีมาให้นะคะ สองตำแหน่งนะคะ เกียร์ก็เป็นเกียร์ออโต้ครับ สบายๆ คันนี้นะคะเป็นเบาะหนังนะคะ เบาะหนังดำด้ายแดงนะคะ เป็นลายเดียวกันชุดเดียวกันแบบนี้เลยนะจ๊ะ ด้านในนะคะมี book service ให้ ภาษีพรบเราต่อให้นะคะ ไฟหน้าเก๋งติดทั้งซ้ายและขวาเลยนะคะ ม่านบังแดดนะคะ ก็มีกระจกในตัวแบบนี้ด้วยนะ คันนี้จะบอกว่าเป็นรถที่ปีใหม่นะคะ ปี สองพันสิบเก้า นะคะ YARIS ATIVE S ปี สิบเก้า เกียร์ออโต้นะคะ คันนี้ผ่อนสบายๆเพียง เจ็ดพันเก้าร้อยสิบ บาทเท่านั้นนะคะ เป็นรถใหม่น้อยวิ่งไปแค่ เจ็ดหมื่น โล ฝากกันไว้ด้วยนะทุกคนนะคะ กับ พี เอส Auto นะคะ ใช้เงินออกรถเพียง เก้าร้อยเก้าสิบเก้า บาท จบทุกอย่างฟรีค่าดำเนินการค่าจัดค่าโอนค่ะ